ไม่น่าเชื่อขึ้นชุดใหญ่มาได้แวบเดียว ออกรถใหม่ฮะ สุดยอด เนี่ยโอ้โหดูจอดอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวไปดูรถใหม่โจ้ชวนน้องคุยหน่อยดิ
อ๋อคันนั้น
ชวนน้องคุยภาษาอังกฤษหน่อย
Okay, you- today okay?
เอ
Yeah,
อโอ้ very good speak English
okay. Yeah,
Speak very good.
yeah, good. Sleep good?
Sleep very good.
Yeah, my friend.
ยังไม่ตอบเลย
You sleep good?
Okay, little bit, little bit, baby, baby.
นิดหน่อยนิดหน่อย
Little bit. Okay.
อื
Okay.
ม
Mm, You okay?
Yeah, very good.
Okay, my friend. Yeah.
Speaking?
Huh?
What you say?
Huh? No, no. Yeah, yeah.
โอ้หน้าคล้ายกันนะ
หน้าคล้ายกันอยู่พี่
เมื่อกี้เข้าใจไหมล่ะโอลิเวอร์ถามว่าอะไร
เข้าใจถามผมพูดพูดไรอะไรอย่างเงี้ยไง
อ๋อ
โมโค you okay today?
นี่
You can? Can you okay?
ไงเราก็พูดกับฝรั่งได้
ได้พี่ผมได้คุย
อืมคุยได้
ได้
ที่เห็นแบบว่าพ็อปอะบางทีก็ชอบยืนคุยกับโจ้
ไม่พี่คุยภาษาไทยกันแหละ
นะเหรอ
ส่วนใหญ่แต่ผมชอบไปนี่แหละคุยอย่างเงี้ยพวกมาโคพวกฝรั่งอย่างเงี้ยชอบคุย
อืมชอบคุย
คุยไปเรื่อยเปื่อย
เออ
ไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยมีสาระ
ใช่ จริงๆ เราจะพูดภาษาอังกฤษได้เราต้องกล้าพูดนะ
ใช่พี่ผมคุยพวกนี้ได้
หรือเมียก็หาเมียเป็นฝรั่ง
โอ้ยพี่ไม่แล้ว
ไม่ทันแล้ว
คนเดียวก็แย่แล้ว
รักลูก
รักลูกรักเมียผมอะ
รักเมีย สุดยอด เป็นพ่อตัวอย่างนะ
ท้อ
เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวรถใหม่ของเฟรมกัน ไม่น่าเชื่อขึ้นชุดใหญ่มาได้แวบเดียว ออกรถใหม่ฮะ สุดยอด เนี่ย โอ้โห ดูจอดอยู่ตรงเนี้ย คันไหน
ฮะ คันนี้อันสีเทา
คันนี้อ่ะ เออ อยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่
สุดยอดอ่ะ ขึ้นชุดใหญ่แป๊บเดียว
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ อยู่ไหน
อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่นะอันนั้นของพี่เขาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผม
อ๋อ ยามาฮ่าฟีโน่
ผม
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive?
ที่เห็นแวบๆเมื่อกี้ซ้อนท้ายปุรเชษฐ์แล้วก็พี่เคนด้วยใช่ไหมโอ้อัดสามน่ารักเดียว
<laughs>
อยากแจ้งสนปากเกร็ดมากเลยอัดสามไปไหนไปไหนเมื่อกี้
ไม่มีหมวก พาพี่เคนไปเอารถครับ
เขาล้างไว้
ใช่ครับพี่เคนให้ไปส่ง
ครับ
ใช่
ทำไมถึงซื้อยามาฮ่าฟีโน่คันนี้นี่ซื้อเองนะไม่มีเงินสปอนเซอร์ไม่มีอะไรนะทำไมถึงซื้อยามาฮ่าฟีโน่ฮะ
<laughs> ก็เอาไว้ขับมาซ้อมฮะ
ก่อนหน้านี้เวลาจะไปซ้อมตอนที่อยู่อยุธยาบางปะอินอยู่ยูไนเต็ดไปยังไง
ไอ้ปั่นจักรยานไป <laughs> ปั่นจักรยานบ้างแล้วก็ไปกับพวกพี่เขาบ้างให้พี่เขามารับใช่
<laughs> ครับ เออก็เลยพอขึ้นมาชุดใหญ่มันจำเป็นมันจำเป็น
ใช่มันจำเป็นครับใช่แค่ขับไปซ้อมไปสนาม
เออปั่นจักรยานก็ไม่ได้แล้วพอมันซ้อมหนักมันจะล้า
ใช่
ติดเพื่อนเขาก็ยังอยู่
ใช่ใช่
อยู่ในเต็ดกันอยู่ก็เวลาซ้อมไม่ตรงกันลำบากอะไรเนี้ยจะมอไซค์วินทุกวันก็ไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ <laughs>
อันนี้แม่จัดให้
ใช่ครับบอกแม่บอกเอาให้มันขับง่ายๆอะไม่ต้องอะไรวุ่นวายเยอะ
แม่ก็เลยซื้อยามาฮ่าฟีโน่ให้
เนี่ย ใช่ครับ
เป็นไง แรงไหม
แรงครับแรง
แรงนะ
ขับขับไปแค่สนามนี่แหละไม่ได้ไปไหน
ไกลสุดแค่นี้
ใช่ไกลสุดแค่นี้
เอ้าแต่มันก็มีข้อดีนะ มันประหยัดน้ำมันนะ
ใช่ประหยัดน้ำมัน
เติมเท่าไหร่หนึ่งร้อย
เติมร้อยหนึ่งขับสามสี่วันได้
เอ้ยอย่า
ใช่
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
ได้สามสี่วัน แล้วซ้อนท้ายหลายคนเลย ปุรเชษฐ์ก็มาคันนี้นะ
ใช่ พี่เคนก็นั่งแล้วนะ
เออ พี่เคน พี่ชาอุทาก็นั่งคันนี้นะ โอ้โห ไม่อยากจะโคโมนะ สุดยอด สปอนเซอร์ยามาฮ่าครับ ถ้าดูอยู่เนี่ย ซื้อเองนะ
ซื้อเองครับซื้อเอง
เงินใคร
เงินผม
อ๋อ แต่แม่เลือกให้
ใช่แต่แม่เลย
อ่า โอเคครับ
Chasing fast, they wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight, but trust me, being free ain't
ถามภาษาอีสานเมื่อวานที่เจ้าโพสต์หน่อยดิ
อันไหนพี่
ไอ้แม่ห้างเนี่ย ภาษาอีสานแปลว่าอะไร
ก็เหมือนแบบไม่ห้างเหมือนโดนผัวทิ้งอะไรประมาณนี้พี่
อ๋อ นี่เป็นภาษาอีสานที่ล้ำลึกมากเลยนะ
มันลึกไปพี่ มันเป็นเพลงมันเป็นเพลงพี่นานแล้วเพลง
แม่ห้าง อ๋อ ไม่ได้ชอบแบบอย่างนั้นจริงๆ
ผมก็ชอบอยู่นะ ผมก็ชอบอยู่นะ
อ้าว เราโสดแล้วเหรอ
ผมก็โสดนานแล้วนะ
เดี๋ยวข้างหลังดูโอ๊ตโอ๊ตยิ้ม
สาวๆหรือเจ๊คนไหนทักมาได้นะ
เออ เอ้ยปรเมศชอบเจ๊เหรอ
ใช่ครับ นี่เจ๊ผู้หญิงนะพี่
เอ้า
เจ๊ผู้ชายอะ
เอ้ยอย่า
เรื่องก่อนเรื่องก่อน
อ่ะอันนี้เรื่องตลกใช่ไหม
เรื่องจริงนี่
กูไม่อะไรหรอก พูดถึงมึงอะแฟนแกรับได้
สวัสดีครับ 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 สวัสดี
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's Is what I got. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore. So just don't be.